ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าล้มแนวแตกล่าสุดเลยครับไทยเราโต้กลับสวนกลับเขมรเป็นการพลิกเกมทันทีซึ่งก็นำเอาตีวงล้อมนะครับทำฮุนเซนกระอักสุดคาที่กับการเปิดเผยหลักฐานเปิดเผยความจริงที่เขมรนั้นโต้แย้งไม่ได้เลยพร้อมกับยังมีอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองซึ่งโดนเขมรนั้นบินมาลุกล้ำน่านฟ้าไทยกันอีกแล้วหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเมื่อวานที่ผ่านมาและยังรวมไปถึงกองทัพเขมรนั้นมีการเคลื่อนพลเคลื่อนอาวุธหนักเข้าประจำแนวชายแดนก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่เลยณเวลานี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันครับในเวลานี้เนี่ยเขมรเองก็เริ่มที่จะรุกรับเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข่าวเรื่องของการสร้างสถานการณ์ต่างๆนานาโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับที่น่าจะรู้กันดีว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเขมรมีการเปิดฉากโจมตีใส่ไทยเราก่อนบริเวณบ้านหนองยาแก้วก็เลยเป็นผลให้เรามีการตอบโต้เรามีการสวนไปทันควันเหมือนกันแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นครับเราก็พลิกเกมสวนกลับเขมรในการชี้แจงแบบความจริงสักทีนะครับก็บอกว่าฝ่ายกัมพูชานั้นเริ่มยิงเราก่อนและฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ตอบโต้เพื่อระงับเหตุเท่านั้นเพื่อที่จะปกป้องดินแดนไทยของเราและก็ชาวไทยเราในพื้นที่ด้วยเรียกว่าทางกองทัพบกเนี่ยซัดเขมรแบบถึงทางตันได้เลยนะครับบอกว่ากัมพูชาบิดเบือนจากกรณีที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชาครับออกมาแถลงการเรียกร้องให้ประชาคมโลกนั้นประณามไทยต่อเหตุการณ์ในพื้นที่หมู่บ้านเปรยจันทร์โดยก็มีการอ้างว่าทหารไทยครับได้เปิดฉากยิงใส่ชาวกัมพูชาเองแล้วตามข้อมูลเบื้องต้นจากฝั่งกัมพูชานั้นครับก็บอกว่าได้รับบาดเจ็บจำนวนห้ารายซึ่งเขมรก็ยังบอกนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากทหารไทยเนี่ยได้กระทำการยั่วยุหลายครั้งติดต่อกันหลายวันโดยมีเจตนาที่จะสร้างความปั่นป่วนเพื่อสร้างเหตุปะทะกันระหว่างสองฝ่ายแล้วต่อมานะครับสิ่งที่เขมรรายงานออกมาเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นความเท็จอย่างแน่นอนก็เลยเป็นกองทัพบกที่ออกมาฟาดอ่วงเหมือนกันนะครับบอกว่าการแถลงการของเขมรนั้นมันเป็นวิธีเดิมๆนะที่เริ่มจากการสร้างสถานการณ์บิดเบือนและก็ออกมาให้ข่าวตามแผนการที่วางเอาไว้โดยข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นฝั่งกัมพูชาที่ใช้อาวุธปืนเนี่ยคาดว่าจะเป็น เอ เค ครับยิงเข้ามาฝั่งไทยประมาณสามสิบนัดแล้วเป็นการรัวยิงเลยนะครับประมาณสิบนาทีได้ในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งฝ่ายไทยเราครับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเราก็เข้าแนวกำบังนะและทำการยิงตอบโต้ไปยังจุดที่มีการยิงเข้ามาโดยใช้กำลังเนี่ยเท่าที่จำเป็นตามกฎการใช้กำลังเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะระงับเหตุปกป้องดินแดนในของเรารวมถึงความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยโดยการยิงตอบโต้ของฝ่ายไทยครับเรียกว่าเราระมัดระวังมากทำการยิงไปที่ทิศทางที่อาวุธฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิงตรงดิ่งเข้ามาหาเราเพื่อที่จะไม่ให้กระทบต่อพลเรือนหรือว่าประชาชนโดยเด็ดขาดการใช้อาวุธตอบโต้นั้นเป็นทางเลือกสุดท้ายในสถานการณ์ดังกล่าวแล้วนะครับแล้วฝ่ายในเราเนี่ยก็มีการหยุดตอบโต้ทันทีเพราะภาวะคุกคามจากฝ่ายกัมพูชานั้นหยุดลง อ่ะอันนี้เป็นข้อโต้แย้งของกองทัพบกของไทยเรานะครับก็บอกว่าเขมรเนี่ยเปิดฉากยิงไทยเราก่อนนะและก็ละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องซึ่งการที่เขมรมากล่าวหาไทยเราแบบนี้ครับล้วนไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นและการยิงของกัมพูชาเนี่ยก็ยิงในพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับอาศัยประชาชนมวลชนเนี่ยเป็นพื้นที่กำบังซึ่งก็เข้าข่ายใช้โล่มนุษย์เนี่ยมาปกป้องตัวเองด้วยโดยตอนนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งเองนะครับก็มีการติดตามสถานการณ์สั่งการและเตรียมความพร้อมจะยึดกฎการใช้กำลังครับและก็ขอความร่วมมือประชาชนเนี่ยไม่เข้าพื้นที่แนวชายแดนณเวลานี้อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตและการชี้แจงของเขมรกับฝั่งไทยเรานะครับพอมาย้อนแย้งกันดูจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยถือว่าตรงเป็นไม้บรรทัดเลยนะครับส่วนเขมรเนี่ยโอ้โหโค้งแล้วโค้งอีกนะครับไม่รู้จะหยักยังไงเพราะว่าแถมั่วแถซั่วไปหมดแล้วยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับก็เกิดเสียงดังคล้ายกับระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งครั้งบริเวณจุดตรวจสามสิบห้านะครับซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหนองยาแก้วประมาณหนึ่งกิโลเมตรโดยทันทีที่เกิดเหตุนะครับก็แจ้งเตือนไปยังชาวบ้านและเตรียมอพยพเข้าหลุมหลบภัยคือเอาง่ายๆตอนนี้เนี่ยเขมรพยายามจะสร้างสถานการณ์ในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับบอกว่าไทยเราโจมตีบ้างซึ่งก็ยังมีคลิปเพิ่มเติมออกมาครับว่าเริ่มทยอยขนชาวบ้านเนี่ยออกจากพื้นที่เปรยจันทร์หรือว่าบ้านหนองยาแก้วแล้วรวมไปถึงบ้านหนองจานด้วยบวกกับยังมีคลิปเพิ่มเติมนะครับเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนก็คือวันนี้นี่เองชาวเขมรในจังหวัดเสียมราชครับได้ถ่ายคลิปกองทัพเขมรนั้นเคลื่อนกำลังพลไปยังแนวหน้าเมื่อหกโมงเช้าของวันนี้พร้อมกับมีการระบุแคปชั่นว่ากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรมีชัยแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมอีกไปกว่านั้นนะครับคือกองทัพกัมพูชาเนี่ยเป็นชาวเขมรเลยครับที่มีการแชร์คลิปบอกว่ากำลังเคลื่อนย้ายปืนใหญ่อัตราจรไปยังพื้นที่แนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชาอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อัปเดตออกมาจากทางฝั่งเขมรเองนะครับก็ยังมีการเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์และเรียกเช็คกำลังพลอย่างต่อเนื่องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแล้วก็คลิปเลยนะครับเขมรยังเรียกกำลังพลยังเตรียมพร้อมแล้วหลายๆโซเชียลของทหารเขมรเองก็บอกว่าพร้อมเจอเสียมพร้อมเจอไทยเป็นไปในแบบเชิงท้าทายไทยเราซะแล้วนะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับถึงแม้ว่าจะมีการจัดฉากเคลื่อนกำลังพลแต่เขมรเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาตินะที่ปลิ้นป้อนเก่งเหลือเกินล่าสุดครับจัดการละครมีทั้งหมอมีทั้งนักการเมืองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวกลางห้อง ไอ ซี ยู เลยระหว่างที่รักษาพลเรือนกัมพูชาที่บาดเจ็บทั้งสามคนโดยก็อ้างว่าอยู่ในอาการโคม่ายังไม่พ้นวิกฤตและที่สำคัญไปกว่านั้นครับใส่ร้ายป้ายสีไทยเราครับบอกว่าใช้ปืนกลเบาเนี่ยอย่าง อาร์ พี ดี เข้ามาโจมตีฝั่งของกัมพูชารวมไปถึงผู้ว่าจังหวัดเมเตอร์มีเจยหรือว่าอูมราตีนะครับของเขมรเองได้พยายามบิดเบือนและก็ให้ข้อมูลที่เป็นความเท็จแก่คณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที ซึ่งก็มีการกล่าวอ้างว่าเหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดจากฝ่ายไทยเราเนี่ยโจมตีก่อนก่อนที่จะมีการกล่าวหาป้ายสีทหารไทยในสังคมออนไลน์กัมพูชาอย่างกว้างขวางณเวลานี้นะครับก็เรียกว่าเขมรเกมรุกเร็วพอมีเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยพา เอ แอล ที ลงพื้นที่เลยครับตรวจสอบอาการบาดเจ็บของชาวกัมพูชาแต่ว่าข้อเท็จจริงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับคือเขมรใส่ร้ายป้ายสีเราว่าใช้อาวุธปืนกลเบานะแต่กลายเป็นทหารกัมพูชาครับใช้อาวุธปืนเล็ก เอ เค สี่สิบเจ็ด นั้นยิงเข้าหาฝั่งไทยมากกว่า สามสิบ นัดก่อนที่จะป้ายสีไทยเรากองทัพไทยเนี่ยเลือกประจำการปืนกลเบาที่มาตรฐานของกลุ่มประเทศนาโต้เป็นหลักซึ่งก็ไม่เคยมีประวัติการประจำการปืนกลเบาของรัสเซียเลยเราไม่ได้มีการใช้อย่างเป็นทางการนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ย้อนแย้งนะเขมรจะรู้จริงได้ถึงขนาดนั้นหรอเฮ้ยยิงปืนกลเบามานะซึ่งเราไม่ได้มีการยิงปืนกลเบาเลยนะครับเราก็สวนกลับไปเท่าที่จำเป็นเท่าที่เขมรสวนกลับมาแต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นเนี่ยคือเขมรใช้โล่มนุษย์ในการเป็นเป้ากำบังแล้วการประกาศอาวุธของไทยเราเนี่ยเป็นการประกาศจากจังหวัดบันเตยมีเจยด้วยนะครับกล่าวหาแบบไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้มีหลักฐานเราก็ยืนยันไปแล้วนะครับว่าไทยไม่มีอาวุธชนิดนี้เข้าประจำการนี่เป็นสิ่งที่ fake news อย่างสิ้นเชิงแต่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับการที่เขมรใส่ร้ายป้ายสีเราได้ขนาดนี้เหมือนจะพอแต่ก็ยังไม่หยุดล่าสุดครับฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนนั้นได้เดินตามแผนกัมพูชาสั่งฟ้องโลกและก็ฟ้องข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชน ยู เอ็น เนี่ยกล่าวหาว่าไทยเราละเมิดกฎหมายสากลโจมตีพลเมืองโอ้โหเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับเราต้องโต้แย้งให้เร็วที่สุดนะเพราะเขมรเดินเกมรุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับไทยเราไม่ได้มีการเดินเกมรุกแต่ว่าเป็นฝั่งเขมรที่เดินเกมรุกมาซึ่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาครับได้มีการยื่นคำร้องเร่งด่วนถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่ของ ยู เอ็น นะครับทั้งในเจนีวาเอ่ยในภูมิภาคอาเซียนในเรื่องคำกล่าวหาที่ว่าไทยเราเนี่ยโจมตีพลเมืองกัมพูชาซึ่งในหนังสือคำร้องต่างๆครับก็บอกว่าเรียกร้องให้ไทยเราครับทำการรักษาทางการแพทย์ในทันทีและก็จ่ายเงินชดเชยให้แก่เหยื่อรวมถึงครอบครัวเหยื่อด้วยแล้วก็ยังบอกว่าให้ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนั้นเนี่ยเข้าหารือกับ ยู เอ็น เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงครับและก็ประเมินสถานการณ์เนี่ยป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำรอยอีกคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแล้วก็ยังมีแถมของเขมรนะครับบอกว่าให้ไทยเราปล่อยตัวแล้วก็ส่งทหารกัมพูชาเนี่ยทั้งหมด สิบแปด นายกลับประเทศอย่างไม่มีเงื่อนไขทันทีอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรไปฟ้องโลกนะครับแต่ไม่รู้ฟ้องโลกยังไงนะบอกว่าไทยเราต้องรับผิดชอบไทยเราต้องชดเชยรวมถึงปล่อยตัว สิบแปด เชลยศึกที่เราจับเอาไว้อยู่นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีความชอบธรรมกับไทยเราเลยนะครับเป็นการฟ้องแต่ผมก็ยังอยากให้ไทยเราเนี่ยดำเนินการเชิงรุกบ้างนะครับเพราะตอนนี้เหมือนเราเนี่ยดำเนินการเชิงรับอย่างเดียวดูเขมรครับมีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแล้ว มีสเต็ปหนึ่ง สอง สามเลยอันดับแรกเนี่ยแถลงการออกมาก่อนทันทีที่เหตุการณ์จบลงนะครับย้ำว่าแถลงการเร็วมากแล้วก็มีการใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนานาอันดับที่สองครับมีการฟ้องโลกโดยฮุนมาเน็ตและก็ส่งไปหน่วยงานต่างๆเนี่ยหลายหน่วยงานมากอันดับที่สามก็คือฟ้องมาเลเซียเอ่ยฟ้องสหรัฐเอ่ยนี่เป็นสิ่งที่เขมรทำเอาตรงๆเขมรก็เดินเกมเร็วนะไทยเราก็ต้องเดินเกมเชิงรุกบ้างนะครับไม่ใช่ว่ารอรับเขมรอย่างเดียวเขมรเนี่ยเป็นชาติที่ไม่สนอะไรอยู่แล้วนะครับสแกมเมอร์เก่งและก็ไม่สนผิดไม่สนถูกด้วยนะครับเอาประโยชน์ของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งก่อนซึ่งเราก็ต้องติดตามในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาปิดท้ายกันที่โดรนเขมรครับล่าสุดนั้นบินป่วนโผล่น่านฟ้าจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็มีการคาดการณ์ออกมาครับเป็นการสอดแนมตามแนวชายแดนโดยเรื่องนี้ครับผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานออกมาว่าจังหวัดสุรินทร์ครับในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านถ่ายคลิปแสงไฟกระพริบคล้ายกับโดรนบินเหนือน่านฟ้าซึ่งพื้นที่ดังกล่าวครับอยู่ในเขตอำเภอสังขละรอยต่ออำเภอกาบเชิงแล้วมุ่งหน้ามาจากทางทิศใต้นะครับเป็นรอยต่อของเขมรเองเคลื่อนที่มาถึงทิศเหนือรอยต่อจังหวัดสุรินทร์ก็กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่โดรนเขมรนั้นเงียบมาประมาณหนึ่งเดือนซึ่งก็ไม่ปรากฏบินบนน่านฟ้าไทยในเวลากลางคืนเลยหลังจากลงนามสันติภาพไปแต่ว่าวันนี้กลับมีแสงโผล่ขึ้นมาล่องลอยอยู่บนน่านฟ้าไทยเราอีกครั้งก็เป็นสถานการณ์ที่อยู่ในช่วงมีความตึงเครียดนะครับเรียกว่าตึงเครียดสูงเลยก็ได้เราต้องรับมือทั้งในเรื่องการข่าวทั้งในเรื่องของไม่รู้ว่าเขมรจะทำอะไรอีกนะหลังจากนี้อาจจะมาตอบโต้เราในประเทศของเราภาคที่สองหรือว่าในโซนจังหวัดตราดก็ได้เพราะเหมือนโซนจังหวัดตราดเนี่ยเริ่มที่จะเห็นโดรนของเขมรอีกเหมือนกันก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้ว่าไทยเราจะมีมาตรการเชิงรุกตอบโต้ยังไงและเอาเขมรให้อยู่นะครับไม่งั้นปล่อยดิ้นแบบนี้เราเหนื่อยอย่างแน่นอนก็รอเฝ้าระวังติดตามไปด้วยกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิง